สวัสดีครับ พบกับแม็กนั่มคนมักม่วนนะครับ หลังจากหายไปเมินครับ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับเมลเบิร์นครับ กับเมืองเมลเบิร์น เพราะว่าตัดองุ่นเรียบร้อยแล้วครับ จะเดินทางกัน อันนี้ก็ออกมาได้เกิ่งตางประมาณ 2 ชั่วโมงปลายครับ มาแวะถ่ายรูปนี่ นี่ครับ งามครับ ก็เลยแวะถ่ายรูป อันนี้จะถ่ายสองข้างตางหื้อปี้น้องเฮาได้รับชมเนาะ FC ทั้งหลายได้รับชมสองข้างทางว่า การเดินทางจากย้ายงานจากนี่ไปปุ้นมันเป็นจะใด ติดตามผมด้วยนะครับ นี่ครับ งามครับ อันนี้น่าจะเป็นแท่งข้าวบาร์เลย์ครับ นี่ครับ แท่งข้าวบาร์เลย์ นี่ครับ เขาเพ้นงามครับ อันนี้จะเป็นนกอีมูเนาะ นกอีมูในประเทศออสเตรเลียครับ นี่จะเป็นตางรถไฟตี้ว่าขนส่งข้าวบาร์เลย์ ขนส่งอย่างรถไฟมาฮับครับ นี่ครับ นี่ครับ การเดินทางเฮา จะรถยนต์คู่ใจกับคนรู้ใจครับ การเดินทางเฮา ดูของสัมภาระครับ สัมภาระครับ เต็มหลังรถครับ นี่ครับ จะเปิดให้ผ่อครับ นี่ครับ ย้ายงานแต่ละทีครับ นี่ขาดบ่ได้ครับ หม้อหุงข้าวครับ ขาดแล้วไส้แห้ง นี่ครับ เต็มลำรถ รถคันเดียวครับ ยัดของสองคนนี่เต็มแพทครับ ย้ายงานแต่ละทีนี่ต้องแบบเนี้ยครับ ครับ บรรยากาศสองข้างทางครับ นี่รถไฟใส่ข้าวบาร์เลย์ครับ ยาว มันใส่ข้าวบาร์เลย์อยู่ครับ ครับ มีหัวรถจักร สองหัวก็ได้นี่ หัวเดียวแป้มแป้นัก นี่ครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ เห็นเมืองแล้วครับ เห็นยอดตึกละ เมลเบิร์น แหมบ่ถึง 10 กิโล ก็ใกล้ตาไกลตีนครับ ผ่อครับ นี่ยอดตึกนี่ครับ นั่นคือกลางใจเมืองครับ กลางใจเมืองเมลเบิร์น
อีก 5.4 กิโลเมตร ตัดเข้า คาลาเบรี ฟรีเวย์ ใช้ทางออกหมายเลข 1E เข้า M1 และ เวสเทฟรีเวย์มุ่งหน้าตามป้ายบอกทาง
รถติดครับ พี่น้อง
เซาท์อีสเทิร์นซับเบิร์บ
ไปไหนวะ เปิด GPS ไปเรื่อยๆ ครับ เขตเมลเบิร์นละ ในเมืองละ บรรยากาศ ลอดอุโมงค์นี่ไง สวยงามครับ ครับ บรรยากาศครับในตัวเมืองเมลเบิร์น รถนักขนาดวันนี้ ขนาดวันอาทิตย์นะวันนี้ ขนาดวันนี้วันอาทิตย์นะครับ รถนักขนาดเลย ครับ เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วครับ น้อยเดียวครับ ลอดอุโมงค์ครับ อุโมงค์นี่ยาวนะครับ หลายกิโล อุโมงค์เรียบร้อย นะครับ ออกอุโมงค์เรียบร้อยครับ ประมาณ 5 กิโล เดี๋ยวนี้คิดว่า 5 กิโลครับ ยาวขนาดเลย อันนี้นี่จะเป็นกล้องไอ้ยิงตางด่วนนะครับ คือว่าไฮเวย์บ้านเขาก็คือว่าตางด่วนอ่ะ อันนี้หักตังค์เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตางด่วนเขาครับ เดินทางถึงเรียบร้อยครับ ถึงบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะ ขนครัวลงรถครับ เดี๋ยวไป หัวแม่มือแดงครับ บ้านปอเลี้ยงสวิต ตอนนี้ขอ เก็บของลงหลังรถครับ เดี๋ยวเจอกันบ้านปอเลี้ยงสวิตครับ หัวแม่มือแดงกำ ครับผม ครับ ยกเป็นลังไปบ้านปอเลี้ยงสวิตไปเลี้ยงผีเขียงบ้านปอเลี้ยงสวิตครับ เอาต้องแก้ขาวน้อย เดี๋ยวไปเจอกันบ้านปอเลี้ยงสวิตครับ บ้านปอเลี้ยงสวิต บ้านปอเลี้ยงสวิตครับ อันนี้ครับ
ผมมีแล้ว
อันนี้มากินเอบ้านปอเลี้ยงสวิต
ผมมีแล้ว
เนี่ย
เข้าไหนเดี๋ยว
นี่เนี่ยกินพอสาวๆเนี่ยกินนี่
ยังไม่ได้แย่เนี่ยกำลัง
มีสาวด้วยนะบ้านปอเลี้ยงสวิตอะ
การไหมแล้วมันเอาเล่นเฉียว
โอ้ยสะดุ้ง
เลี้ยงผีเขียงครับ เลี้ยงผีเขียงมันเลี้ยงสวิตวันนี้ นี่เลี้ยงผีเขียงครับ
เรือน้องแล้วเหรอ ต้องเกี่ยวนี่ปอ
ลาบหมูครับลาบหมู เลี้ยงสวิตเลี้ยงต้อนรับครับวันนี้
ยสปว
นี่มันเจบ้านเซียโอร้านเหรอ <laughs> เซียโอร้าน
เดี๋ยว
บ้านเลี้ยงสวิตครับ
คุยยังไม่หมดสิ
นี่มักเราเทียนหน่อย เราจะเราเทียนน้ำขาวน้ำแร่
ว่ากา มาริบูมาริบู
นี่ อันนี้น้ำสาครับนี่ลาบผีเขียงนี่
กด subscribe ด้วยนะคะ
ไอ้บ้านปเลี้ยงสวีทไอ้เลี้ยงผีเขียง เลี้ยงผีเขียงวันนี้เลี้ยงสปริงวิวมิดูละลูกมิดูลามานะครับ
มีอะไรเนาะ
ยังปีแข็งไปไว้เป็นยังเป็นยูทูบเบอร์
นี่ครับ
ยำนะครับ
ปเลี้ยงสวีทครับปเลี้ยงดีม
One contact lenses free for 5 days.
ครับ
Download your voucher and see what happens.
เออมันจะเที่ยง
ลาบหมูครับเลี้ยงผีเขียงวันนี้
โทรศัพท์มีนักเอกอะนี่
นี่วันนี้นี่เขาโกนแล้วครับ
อ๋อบิดอ๋อมาได้
โกนลาบครับ
แล้ว
อันนี้จะเป็น
เออหูละ
ยำฮกครับผม
ลมหนาว
นี่ยำฮก
อยู่ในอิน
ไก่ทอดตำส้ม ตำบะเขีย
เออหู SKP
แกงออกเป้า ลาบหมู
ต่อให้อีก
นี่ครับ หนาวครับ นี่ครับ แต่งหน้างามแล้วกัน
มันต้องดังแล้วแมันก็ตอนเนี้ยตอนนี้ต้องดังแล้วมันก็ต้องเข้ายูทูบเบอร์แล้วมันก็
9 องศา 8 องศา
อันนี้เจ๊พัดครับผมนี่ไอ้บอยครับผม
แข็งไหมอ่ะ แข็งไหมอ่ะ นี่ละ
ต้องดังแล้วมัน
แต่แล้ว
เออ
ไม่แล้ว
นี่ครับ
subscribe
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวจะลืม
อันนี้น้ำชาเขาเนาะ
น้ำชา
นี่เปิด น้ำชาครับ
อาหารเขาเนี่ยหลายคนนะ
นี่ครับ
ปี เจพัด
นี่
พี่หลงจะนับ
อันนี้จนน้ำชาครับ
เดี๋ยวนะเต้าต่อนะ
วันนี้มาเต็มแม่เดี๋ยววันหลังมา
จนน้ำชากันครับ
ไปกินแปดตัวหนึ่งหอยแก่นหนึ่งเส้น98ตัวคนผมเนี้ย
นี่ครับ ก็ขอฝากช่องแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับ
อร่อย
นี่ขออนุญาต
แข้งออดี
ขอเวลากิน
ให้เปิ้ลมา
ข้าวครับ
เปิดไมค์ก่อนนะ
จากเดินทางไอ
เอ๊ะ ไม่ได้กิน
มาจาก
ปี
มิถุราชตั้งแต่เจ้ามาถึงเมลเบิร์นนี่เพื่อนก็
ปีต้องมา
ไอ ต้อนรับด้วยการ
ผมดำกับผมนี่เหรอ
ลาบหมูล้อครับนี่ครับ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ลงยูทูบ
ขอบคุณครับฝากติดตาม แม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
บอบอ